พี่น้องเอ้ย บรรดาหญ้าหาวดงดง
บ่ได้หาวจักแนว
สิไปเอาหลานไผ่ ผู้ของก็เตรียมเนาะ
เฮ็ดได้หมู่ว่ามาแต่เช้าแต่เช้า
สบายดีพี่น้อง
เจ้าคนใหญ่ก็มาถ่าย
อืม
เฮ้ย เฮาบ่กินบ่เป็นเลยอันนี้น่
กินอะไร
มันแซ่บเด้
ซัมเมอร์ซัมเม่ไปซะแล้ว
ได้ซัมเมอร์ก็ได้
พี่น้อง เฮากินบ่เป็นอันนี้น่ะ มันราคาแพง
ข่อยยิงละแก่นพี่ละข่อยนี่
กินข้าว
กินข้าวก่อน
สบายดีพี่น้อง ไปงานดองแต่กินข้าวจ้า
อย่าว่าซั่นสิ ได้ไปกะสิลวกกับคั่วแล้วเด้อ ดองห่อ
ไปที่เท่าไหร่ล่ะ ของพวกลูกบ่
มันจะสิได้กิน มันจะเลยบ่ได้กินได้
7 โมงแหละ
ถามกิน มาไปถามกิน
มันดูความพาวแฮง มันบ่ได้ มันโหลดมา
พากันกินเมียเมื่อวาน
ไปซื้อน้ำแข็งมา โหลดให้เติมๆ
เออ มันบ่ได้
เดี๋ยวนี้ได้
มันปิดเองมัน
พากันกินเมียเมื่อวาน
กะอย่าเด้อ น้ำมันก็บ่ได้ใส่เอง
แตกสวดๆ พี่น้องเอ้ย
ลาบซอยปลา ตำบักหุ่ง
เอาแต่ตำบักหุ่งมาโลน
อันนั้นดองนะก็ได้
เฮ้ย ตำบักหุ่งจักสิแม่นจักจานกับบักหุ่งนะ อันดองมันก็โกงแล้วเนาะ
เออ
เอื้อยว่า
ไอ้แหลงกินข้าวปุ้นกับลาบหมู
อันดองเอ้ยว่า อันขอกินข้าวหน่อยเด้อ
เขาจะเอามาให้บ่
เออ โอ้ย ดองนี่ก็ดองซื่อเด้อ เขาเจ้าว่า
เออ
เออ ซื่อก็อดแหน่จักหน่อยก็ได้เด้อดองเอ้ยว่า
ไปส่งเคยบ้านเราบักขาด ตำบักหุ่งเอ็ดจานที่ตะอุกนะ ตีนบ่มี
แม่แก้วได้นะ
ฮะ
อันนั้น อันวัวนั่น อันซ้ายคอใหญ่ๆ นะ
เออ ลำเรื่อง ลำเรื่องอยู่ลาวว่าในบ้านเฮา
พี่นาง เจ้าก็คือบ่ไปเช่าอัน <laughs> เช่าซอยมาใส่แน่บ่ เอ้า ใช่ป่ะ
มีก็บ่ใส่หัวมันนะ
เอาแหละ เคยปองคือมาช่วยตายเถอะบ่
เออ
เคยปองกี่เราน้อย
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน รวมตัวกันเลยพี่น้อง
เออ อยากขี่รถนำลุง
โอ้ย ไปเอาขึ้น
ไปจะเข้าแล้วมา
ว่าไปจะมากับมา เคยปลอมแต่มันบ่น้อย เคยปลอมน่ะมันบ่น่า เออ มันบ่น้อยจักเทื่อ
ฮะ
มันบ่น้อยจักเทื่อหวะ ห่วย ไปแล้วมันหักยาว
เอาจริงเลยบาดนี้ เออ คันได้เคยปลอม
มันปลอมจักเทื่อแล้ววะ
ลืมแล้วว่าซั่น ลืมแล้วว่าซั่น ไปปลอมมานี่
ซองประตูเงินประตูทองนี่ บ่ได้ใส่เงิน ได้ใส่เอง
เออ
เจ้าภาพยังบ่มาอยู่
อันบอกเขาอยู่บ่ ให้เขาเอาเสื่อเอาหยังไปให้มัน
เสื่อสาดเลย
บอกแล้ว
บอกบ่
เสื่อสาดเลย
ทีมงานพี่น้อง
บ่ลืมอีกแล้ว
ผู้สิไป
เจ๊เพิ่นบ่ได้ไปบ่
ไป
ใบกล้วยคนละใบ
ขอบ่าวขอสาวพี่น้อง มื้อนี้ไปแต่งเนาะ
ใบกล้วยสองใบก็พอแล้ว
โอ้ย ได้ชุดกลับสู่ทางแต่งโลด โอ้ย โลด
ยังบ่มาปานนี้อยู่ เออ
ลุงเพิ่นเป็นเจ้าโคตรใหญ่ ได้ประตูเงินประตู ได้ซองประตูเงินประตูทอง ถ้าเจ้าภาพอยู่ สิใส่จักพันก็ได้
มาทางใดอีกแล้ว ไก่เนาะ
เย็นเหรอเนี่ย นี่เฮาสิใส่เอง
เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง อย่าขึ้นรถ
เก่งบ่น่ะ ป้าไปแล้วแหละ
เอ้ย ลอยสิไปเซ็งลูก เอาไหนอีก อีก อีก ลอยอีกแล้วชู
ใช่ยังเว้ย บ่
อยากขี่รถเหรอลูก ลูกข้อยอยากขี่รถ
คือปากมุมแต่ละ รถลุง รถลุง
ตอนนั้นแลงเพิ่นเล่น เล่น
ดึกมา
ดึกมาประมาณ 5 ทุ่มขึ้นพี่น้อง 5 ทุ่มเที่ยงคืน ไห้จนซอดแจ้ง โอ้ย หยัง แจ้ง ไห้จนซอดแจ้ง ไห้แบบยั่วบ่ได้ พ่อเข้าใกล้ก็บ่ได้ มีแต่แม่อุ้ม ขนาดแม่อุ้มยังไห้ ไห้คาตัก หลับคาตัก
แต่ตักเบียงนอนกันนะ
อย่าคือเพิ่นเจ็บนี่ ปิดติ เออ บ่ปิดได้ หายใจบ่ออกเลย
ห้องอีร้อยมาเลยนะ
นี่แหละว่าสิไห้อีกกับว่าลุงไปนี่นะนี่ มักรถเลย ได้ติดรถเลยเดี๋ยวนี้ เอ้า คือว่าเห็นป้ามินบ่ ยังบ่มาบ่
ไป ไปบ่
ก็ไปก็ยังว่า
ไปผ่อน
ให้ลูกสาวอัน ให้ย่าไปเฝ้า เว้าว่านี่น่ะดิ
บ่เอาลูกหลา บ่เอา บ่เอาเด้อ
รวมตัวกันอยู่ฮ้านบ้านสีเขียวพี่น้อง
เอาแล้วบักหน่อยยังบ่มาอยู่
เจ้าโคตรมาหมดแล้ว ยังเหลือแต่เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพว่ายังบ่ทันมา
รถฮุนได รถฮุนไดพ่อใหญ่ขันแก้ว
ยิบก็ได้ บอกเฮา
บ่ รถฮุนไดพ่อใหญ่ขันแก้ว
ได้ยินแต่ลาวเว้าแนวนี้ ว่าโตสิขี่นำเฮาก็ได้ หรือว่าโตสิไปขี่นำบ่าวยิบก็ได้ ว่าซั่น ว่าเฮาสิไปขี่นำบ่าวยิบอะ
มาแล้วแม่ ขึ้นนำน้องนะแม่ ขึ้นนำอ้ายแล้วแม่ โอ้ย ชุดเพิ่นน่ะบ่ลุยเลย <laughs> ขึ้น ขึ้น
สั่งชุดนี้มาให้อ้ายซะ
<laughs> หนาขนาดบ่จักเลย เอ้า ขึ้นโลด พยายาม เอิ้นหาแม่โลด แม่ มาเอาขึ้น อ้าว แม่บ่สน อ้าว บ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้น
เฮ้ย เปลี่ยนเกิบไป เขาเอาบ่เนาะมื้อนี้น่ะเนาะ
บ่ได้เฮ้ย เขาขึ้นมาทำบุญ ไปฮ้องแคนมาขึ้น
โอ้ ชุดเพิ่นเข้ากันขนาดกับเกิบน่ะ อ้าว สองอ้ายน้องนี่ก็สิไปพี่น้องเอ้ย
เจ้าโคตรใหญ่
เจ้าโคตรใหญ่ สองอ้ายน้องก็สิไป
เอาอันนั้นขึ้นก่อน จั่งปูสาด
เอาหลายเด้อ 11 ไปขี่มา
เอาลังขึ้นก่อน จั่งปูสาด
โอ้ย
เพราะว่านะ เอาสูงเจ้าว่าให้มาแต่เช้าได้มื้ออื่น
<laughs> ป๊าดเด้พี่น้อง เครื่องดื่ม มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุดหนุนในฮ้านนี่ ไปซ่อยงานแต่งน้องมด น้องดอกคูณ
เฮ้ย ก็อยู่นำเขาแหละ เขาอยากเฮ็ดได้ก็เขาเฮ็ดโลด
<laughs> มันได้สิเป็นเว้า
ทางนี้มีแต่เจ้าโคตรซื่อๆ เฮ้ย อยู่พุ้นแหละ
ที่ไผที่มันเด้ ที่เฮาไปถ่ากันจนเมื่อยจักหน่อยว่าซั่น โอ้
ซั่นละยกโลดนะ ไปมันจั่งเว้าได้
แป้งจนบ่ได้ทา
ติดกำแพงเลย
ไปหา ไปชวนมันไปเพราะคันสิได้ไป ทางเบิ่งสิ้นเดือน
แต่สิเฮาอยากไปเล่นว่าวได้เฮา
<laughs> ลมบ่ โอ้ เฮงกะเท
ออกอีซูบ่ขี่ไปแต่งงานโดยเฉพาะ
เออ บ่ได้ธรรมดาเนาะไอ้มดเนาะ <laughs> รถลุงลัด
ก็ได้ว่าพอทั้งหมด
<laughs>
พอทั้งหมดออก
โอ้ย
อิหยังเส้นหลุด
จักมันขูดหยัง
ตกใจเด้โอ้ย
จักถูกหยัง รถลุงลัดไอ้ลุงอันนี้พี่น้องเอ้ย มันถูกหยังเมื่อกี้นี่ฮะ
ขอบใหญ่เด้เราเป็นขอบใหญ่ขอบ
โอ้ซีเมนต์ มาเปลี่ยนขอบแม่แล้ว
ป๊าดผู้อยู่ใกล้มาฮอดก่อนผู้อยู่ไกล
ว้าเราได้รถใหญ่ผู้บ่อยากให้บ่อยากขึ้นขี้ฝุ่นเขารถใหญ่เราได้
เออมันหลายคัน
เออ จากไหนฮะไปซื้อมาแต่งไงจากไหนดิเดี๋ยวจะไปซื้อรถกันเดี๋ยว ไปเข็มให้ บ่ได้
บ่ไหวบ่
บ่ซื้อมาแต่งงานแต่งน้องมอสได้เช่าเข้ามา
ไปเช่า
เออไปแล้วไปส่งคืน
เช่านี่มื้อนึงแม่น4-5,000ผู้จัก
ประมาณ3,000
เออ
เอารถมาขี่แล้ว
อีกมื้อนึงนี่
มือหนึ่ง
เออ
อยู่ไทยยังวันมือเท่าไหร่มือละพันไทย
มื้อละพันหรือว่ามื้อละ500ก็ได้เด้อข้อยว่า
เข็ม วงในลุงใหญ่ยอกขอเครื่องดื่มล่ะผู้
เออมึงมาไหม
เอาอะไรเอา
เออยัง
โอเลี้
เออ
สองอันละ
กากอีก
กระไผ่นี่ใส่ถุงก่อนมันสิมีหยัง
โอ้ป้ามีหัวกระไฟอีกไปดังไฟพิงบ่ป้า
กระไผ่เป็นน้ำยาสูบเด้
เออแล้วว่าไปดังไฟพิง
มียาสูบต้องมีกระไผ่
สมัยปัจจิหากันเนาะ
เช่าเด้อคะแนนนี่ฮะ
อีหยังลุง
ง่ายดอกคะแนนน่ะ
เฮ้ย
โอ้
เตรียมมาเด้อเฮ้ย
ใส่หัว
ข้าวเหนียวลูกเหนียวเต้า
ใส่หัวแหละ
คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี